รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆนักโขกหมากรุกไทยทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel รีรันแต้มบุกวันนี้ AI เล่นขาวผู้เล่น PlayOK เล่นฝั่งสีแดง ไม่เสียเวลาครับ ไปศึกษาแต้มในกระดานนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่า ดูว่าช็อตเข้าทำจะ ดุแค่ไหนครับสำหรับคู่นี้ เลือกใช้เบี้ยคู่ซ้าย มา เจอกันสักตั้งสิ ดูว่าจะใช้รูปไหนสู้กัน ขึ้นเม็ดซ้ายไปประจำตำแหน่งละสำหรับ คู่ต่อสู้ AI ทำทรงเหมือนจะเล่นม้าโยงซ้าย เจอกับม้าเทียมหน่อยนะ AI จัดให้ครับ เลือกใช้ม้าโยงซ้ายมาสู้ครับ อ่า เดี๋ยวมาดูแต้มม้าโยงซ้ายกัน บุกมาด้วยสามเบี้ยริม เอายังไงดี AI สกัดหน่อยไหม ไม่ครับ อ่ะ ขึ้นขุนผูกเรือ เต็มทรงเลย พร้อมสู้ละ จังหวะนี้ยันสกัดไว้ก่อน เสียบเลยครับผม อ่ะ สะกดทางโคน AI กินตัดทำลายโครงสร้าง แหวกเบี้ย center อ่า ได้ผลครับ เชิงนี้ โอ้โห เอาละ ทีนี้ผู้เล่น PlayOK เจอกับเรือ แสนแสบหน่อยนะ ทำยังไงดีขุนแดง โอ้โห ทำไงแอดโกยครับผม ออกตัวเลย จังหวะนี้เลือกใช้สามเบี้ยตี center อ่ะ สะกดทางเม็ดไว้ก่อน ไม่ให้ขึ้น จังหวะนี้ AI ย้ายเรือมาริม ไม่สนครับ บุกตีหน้าขุน AI บ้าง AI ครับผม สะกดทางโคนเลย โอ้โห ดอกนี้ จุกอกเลยครับ อาจจะแน่นอกครับ ดูว่าจะยกออกยังไงสำหรับผู้เล่น PlayOK ป่ะ ไหลเม็ดเข้ามา AI ไม่สนครับ ปูเบี้ยคู่บุกขึ้นไป เรือแสนแสบมาอีกแล้ว ทำยังไงดีขุนแดง ไม่สนครับ เด้งม้ามาริมกระดาน ดูว่าจะทำอะไร ช็อตนี้ครับผม โรยตัวลงมาเลย โอ้โห จะเอาเบี้ยหงาย ทำยังไงดี AI ช็อตนี้ อามิตาพุทธครับ ไม่สนใจครับนะโยกตัวใหญ่ไปปีกซ้าย ช็อตนี้กินตัดเปิดคลองเลยมา อือหือได้ผลครับ เอาละทีนี้ เอ ไอ เริ่มเห็นแผลแตกที่คิ้วซ้ายครับ ดูว่าจะขยี้ยังไงไปครับ จังหวะนี้ถ้าเราเป็น เอ ไอ จะเลือกเดินตัวไหนดีครับทุกท่านลองวิเคราะห์ช็อตนี้กันดูครับว่ามีใครเห็นแต้มบุกของ เอ ไอ บ้างครับช็อตนี้ เอาละและ เอ ไอ ก็ตัดสินใจครับผม เส้นม้าเลยครับผมไปตัวหนึ่งโอ้โหแลกกับสองเบี้ย โอ้โหจะคุ้มไหม เอ ไอ ถ้าช็อตนี้ได้ผลนี่เท่ากับหน้าขุนของ เอ ไอ จะมีสองเบี้ยไปจู่โจมคู่ต่อสู้นะโอ้โหแล้วเรือพร้อมอย่างนี้ครับ สนุกแน่ๆเลยครับสำหรับผู้เล่นเป็นโอเคกินเลยครับผมไม่ฟังเสียง ช็อตนี้เอาละ เอ ไอ บุกขึ้นมาได้แล้วฟาดลุกไปทีหนึ่ง อ่ะช็อตนี้ถอยครับ อ่ะยังเหนียวอยู่ครับผม เอ ไอ ครับเดินม้ามาใช้เบี้ยสูงผูกสวยงามจริงๆม้าตัวนี้เป็นม้าพญาครับกลางปีก ช็อตนี้ เอ ไอ ปูเบี้ยคู่บุกขึ้นไปเอาละแผงฤทธิ์ละสำหรับเบี้ยคู่ของ เอ ไอ โอ้โห ต้องรีบกำจัดทิ้งครับ เอ ไอ ครับผมโอ้โหชิงไวกว่าได้เปรียบครับกินตัดไปก่อน เอาละมาดูแต้มนี้ครับมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ช็อตนี้ กินเลยครับผมตูมเข้าไป อ่ะ เรียบร้อยโรงเรียนจีน โอ้โห สุดยอดจริงๆครับเจ็บปวดรวดร้าวถึงทรวงในเลยครับผม ฟาดลุกเข้าไป อ่ะยังเหนียวอยู่ ดูครับ เอ ไอ ก็บีบหน้าขุน อ่ะลบ ช็อตนี้ได้ทางโคนครับโอ้โห แม่ทางตัวใหญ่นี่สวยงาม อ่ะขึ้นมาช่วยลูกพี่หน่อย จังหวะนี้ยืด จังหวะนี้เส้นเม็ดอุ้ยใจเย็นครับแม่ <laughs> ตายรอเลยครับสำหรับเม็ดแดง โถเอาไงดีไอช็อตนี้ ไม่เอาครับอ่ะเสริมเม็ด ไม่ยอมเสียตำแหน่งเลยครับ ช็อตนี้สำหรับหมากแดงเลือกเดินม้ามา อ่ะ ใช้ขุนไล่ โอ้โห ทำไงดีม้า ม้าเกี่ยวฟาด ขุนไล่ ม้าหนีมานี่ เอาละกินครับ จังหวะนี้แรกเลย ลูก อ่ะ จูบไปก่อน ไปครับ กระชับพื้นที่ อ่ะไล่ ทำไงดีเรือโอ้โหเรือนี่ก็เหนียวจริงๆลูก หลบมาตานี้ หลบมาตานี้ เอ ไอ ครับผมเส้นเม็ดเลยโอ้โหใจเย็นครับ โอ้โหเลือกตัดสินใจหลบมาตานี้สำหรับ คนแดงโอ้โหอย่างนี้ครับทิ้งขุนให้ล่อเป้าเลย จับเรือฟาดไปทีหนึ่งสิ หลบมาตำแหน่งนี้โอ้โหนี่คิดจะมอบตัวเลยครับผู้เล่นไปโอเคบอกไม่ไหวแล้วแอดหัวร้อนแล้วครับผมช็อตนี้ จับเรือล็อกเป้าไว้เลยโอ้โหน่าจะต้องมอบตัวไหม ดูครับทุกคน โอ้โหเรียกว่าสู้สุดชีวิตนะไม่ยอมให้ลูกจนนะอ่ะยืดก็ได้ครับผม โอ้โหหนีไม่ได้นะครับผมช็อตนี้นะ เดินม้ามาตำแหน่งนี้ ใช้เม็ดครับผม แทงเข้าไปลุก จนขุนแดงณตำแหน่งนี้ครับทุกคนโอ้โหดุเดือดจริงๆครับสำหรับช่วงต้นกระดานกลางกระดานนะครับผมก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในกรณีศึกษาหมากรุกไทยกัน ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ครับจึงชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้หมากรุกไทยกดติดตามเจอกันใน อี พี หน้าครับสหายนักโขกทุกท่าน